สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาปั้มรถ ซูซูกิคิกตันครับ อาการของเขาก็คือว่า ไฟมาหัวเทียนครับ แต่สตาร์ทไม่ติดครับ สตาร์ทไม่ติดแล้วก็ ดูอาการเหมือนน้ำมันจะไม่ลงเท่าไหร่ครับ น้ำมันไม่ลง เพราะว่ารถคันนี้ก็เอาไปใช้ใน ในสวนที่เป็นมันมีฝุ่นเยอะนะครับ คิดว่าน่าจะ เราจะมาล้างคาบูกันครับ นี่ครับคาบูเรเตอร์แบบนี้ครับ นี่เดี๋ยวจะมาล้างกันครับว่า อาการเขาจะดีขึ้นไหมครับ <laughs> ก็รถเก่าก็เป็นอย่างนี้แหล้วครับท่านผู้ชมถ้าถ้าลุย เขาเรียกว่าลุยป่าป่าฝุ่นนะครับ มันจะมีอาการ แบบนี้นะครับ เรามาดูกันเลยครับ โอ้โหวันนี้ก็งมตั้งแต่ วันนี้ก็ประมาณ สามโมงเย็นแล้วครับสิบ ห้านาฬิกาแล้วครับ มาดูกันเลยครับ โอ้โห วันนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ เต็มเลยครับเครื่องไม้เครื่องมือวันนี้ครับ ใส่ถุงรอใส่ถุงมือสักครู่ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยครับท่านผู้ชม เราจะเริ่มล้างกันแล้วครับ นี่ครับการแกะก็ แกะแบบนี้ครับ ผมว่าคงจะไม่ได้ล้างสักครั้งเลยนะครับ คิดว่านะครับ ดูดูนะครับ อาการเขา ลองแกะดูก่อนครับว่า เขามีเศษฝุ่นอะไรมากมายหรือเปล่าครับ แกะดูครับ ส่วนมากถ้าเป็นลุยฝุ่นมานี่เขาจะไปฝุ่นเขาจะไปเกาะอยู่ด้านในครับ ดูว่าข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คิดว่าคงไม่ได้ล้างมาหลายปีคิดว่าครับท่านผู้ชม ดูท่าทางนี่ครับ ดูข้างนอกก่อนข้างนอกได้ล้างอยู่แต่ข้างในไม่ไม่น่าจะเคยล้างนะดูดูก่อนครับว่า ข้างในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้ โอ้โห ดูก่อนครับ อืม ดูท่าทางน่าจะเป่าเนาะ อืม มันดูเข็มกันครับคุณผู้ชม อ่าเจ้าตัวนี้ไม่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 น่าจะเคยนะ ไม่น่าจะ คิดว่าคงไม่เคยล้างเลยละครับ นี่ครับ เข็มนี่อย่าให้หายนะครับคุณผู้ชม ถ้าหายก็หายากครับ ซื้อมาใส่มันก็ ก็ไม่เหมือนเดิมครับ ใช้ลมเป่าทุกรูเลยครับ ตัวนี้มาหมุนได้ครับนี้หมุนได้ครับ เออเราก็หมุนออกครับ คิดว่าน่าจะหมุนออกนะครับน่าจะมีน่าจะมีเกลียวนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองลองหมุนไม่ความจริงทำแบบนี้ไม่เข้าท่าแล้วเนาะ ไม่ได้ครับคุณผู้ชม ลองหมุนดูครับว่าเป็นเกลียวหรือเปล่าไม่น่ามีเกลียวครับตัวนี้นะ ไม่น่ามีเกลียวครับเพราะว่าหมุนแล้วมันหมุนฟรีครับ หมุนฟรีไม่เป็นไรครับไม่หมุนฟรีไม่เป็นไรครับ คิดว่าผมไม่เคยแกะนะครับจนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นครั้งแรกครั้งนี้แหละครับ อันนี้จะพวกอันนี้จะเป็นพวกอากาศครับ นี่หน้านี้จะเป็นอากาศ เดี๋ยวเป่าแล้วประกอบเข้าไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมครับเพราะว่ามันมันหลายตัว บอกเข้าไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวหลง เดี๋ยวเราหลงลืมครับ เจ้าตัวนี้อีกครับ ขอถอดถุงมือครับไม่ถนัดเลยครับ เดี๋ยวถ้าเรา ถ้าเรางมน้ำมันก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ มันน็อตมันเบอร์เล็กนะครับเวลาใส่มัน เราหยิบน็อตใส่มันยากครับ ใส่เข้าไปเลยครับท่านผู้ชม เป่าเป่าเป่าน่าจะสะอาดแล้วครับเพราะว่า แล้วก็เจ้าตัว ตัวนี้ครับใส่เข้าไปเลยครับ ขันเข้าไปสุดเลยครับท่านผู้ชมขันเข้าไปสุดเลย ผมว่าเราออฟพัดลมออฟนี่ก่อนเนาะ มาลมกันเพราะว่า เวลาเราพากจะไม่ค่อยได้ยินครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปเลยครับ ตัวนี้มันเป็นตัวเร่งเข็มน้ำมันครับ เข้าไปก่อนครับประกอบเข้าไปก่อน อ่ะเสร็จแล้วก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เออตรงนี้น็อตนั้นจำได้แล้ว ต่อไปก็ใส่เจ้าตัว เออเขาเรียกว่าลูกลอยโอ้โหลูกลอยทำอย่างดีครับ ผมว่า คาร์บูเรเตอร์ของ ซูซูกินี่ ทนมากครับ นี่จะลูกลูกเดียวมากับรถเลยครับ ทำได้ทนไม่เหมือนกับ รถ Honda ยัง ผมเปลี่ยนไปหลายลูกแล้วครับรถ Honda นะครับรถ Honda Dream นะครับ เจ้าตัวนี้ก็ นี่คงเป็นลูกแรกแล้วครับรู้สึกลูก รู้สึกว่าเขาทำมา ค่อนข้างจะดูแล้วจะทนทานครับ อ่าเข้าไป ล้างสะอาดเรียบร้อยครับเป่าเรียบร้อย คิดว่าหน้าคงจะดีนะครับ ถ้าไม่ดีก็ต้องไปไล่ที่ ถ้าไม่ดีก็ไปไล่ที่ คอยแล้วก็หัวเทียนนะครับหัวเทียนยังไม่ได้เปลี่ยนครับ จะให้ชัวร์เดี๋ยวต้องออกไปไปไปซื้อเปลี่ยนใหม่ครับหัวเทียนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมคงออกไปซื้อนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเย็นแล้วครับกลัวร้านเขาจะปิดครับ คิดว่าคงจะซื้อมาสักสองหัวครับท่านผู้ชมหัวห้าสิบบาทก็ประมาณร้อยนึง เดี๋ยวไปหาร้านใกล้ๆครับนั้นร้านในเมืองคงไม่ไป <laughs> หาร้านใกล้ๆใกล้บ้านนะครับประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนะครับในเมืองเนี่ยเข้าไปไกลครับประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรครับใช้เวลาเดี๋ยวหา ซื้อใกล้ๆแถวนี้แล้วครับ อ้าวคุณผู้ชม รถจะออกได้ไหมนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับ ก็ประมาณสักกี่นาทีเนาะประมาณสัก ไปกลับก็สิบนาทีครับเดี๋ยวผมพักคลิปไปก่อนเดี๋ยวผมมาถ่ายทำต่อครับ เราจะซื้อหัวเทียนใหม่มาเปลี่ยนเขาให้เขาครับ ไปซื้อมาแล้วครับมาต่อคลิปกันเลยครับคุณผู้ชม อ้าวจะตุบร้องแล้วครับ นี่ยี่ห้อนี้ครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมลองเดาเถอะราคาเท่าไหร่ครับ สมัยนี้ หัวเทียนราคาแพงครับคุณผู้ชม ผมไม่เคยซื้อสักทีครับส่วนมากจะซื้อประเภท หัวเทียนพวกอันนี้นะครับของ Honda ครับ นี่ครับ ใช้กับ Honda พวกนี้นะครับเดนโซ่เนี่ยครับ นี่ราคาทางราคาสมัยซื้อสมัยนั้นนะครับสมัยนี้ยังไม่รู้ครับน่าจะห้าสิบบาทซื้อสมัยราคาส่งสี่สิบห้าบาทนะครับเจ้าตัวนี้นะ ดูของ Honda กับ กับรถสี่จังหวะนี่ซื้อมาสองหัวครับเจ็ดสิบกับสองก็ร้อยสี่สิบแล้วครับสองตัวนี้ครับนี่ร้อยสี่สิบแล้วครับ มาดูครับ ถึงว่าครับรถสองจังหวะนะครับ มันแพงเพราะมันใหญ่กว่ากันครับนี่ครับ มาดูนี่ครับอันนี้คือรถ ตระกูลพวก Honda นะครับ ตระกูล Honda หรือตระกูลสี่จังหวะในปิดปิดนี่นี่มันเป็นตระกูลของรถ ประเภทสองจังหวะครับ สองจังหวะมันจะใหญ่กว่าครับ ยี่ห้อดีเหมือนกันครับนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ถ้าไปซื้อก็บอกว่า ต้องบอกยี่ห้อด้วยนะครับ เพราะนั้นคนขายเขาคนขายบางครั้งไม่ใช่ช่างนี่ เอาให้เอาให้เรามาไม่ถูกครับเกลียวมันคนละเกลียวเขาบอกว่างั้นนะครับ พอดีผมไปซื้อร้านช่างครับ บอกว่า คิตตัน ซูซูกิคิตตันครับ รถสองจังหวะครับ เบอร์ใหญ่ครับดูครับใหญ่กว่าคันถึงว่าราคามันแพงกว่าครับเบอร์ใหญ่มากอันนี้ครับ ใหญ่เกือบเท่าตัวแล้วครับดูครับ เนี่ยครับใช้รถแบบนี้นะครับ อะไรไม่ไม่ได้ถูกถูกแพงเหมือนกันนะครับ <laughs> เราก็จะมาเปลี่ยนเขาครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ เอาของเก่าเปลี่ยนให้ใหม่เลย มาเปรียบเทียบครับของ Honda ถูกกว่าแล้วของพวกสองจังหวะแพงกว่าไปยี่สิบบาทครับ ไม่แพงก็ไม่เป็นไรครับขอให้มีใช้ อันนี้จะเป็นรถพวกเนี่ย ครับ เอาไว้เข้าสวนครับคุณผู้ชมให้ทีมงานเข้าสวน มันมีใช้อยู่แล้วครับ จะทิ้งขว้างๆก็เสียดายก็มามาปั้มกันเล่นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม แต่ว่าเข้าสวนก็ควันขโมงกันครับเพราะมันเป็นรถ เขาเรียกรถสองจังหวะนะครับมันเป็นออโต้ลูปควันขโมงก็ดีจะจะจะได้ไล่ยุง ถ้าขี่ในป่าได้ดีครับควันขโมงอย่างนี้นะครับ ถ้าขี่ในเมืองในสมัยนี้ไม่ได้นะครับไม่ผ่านแล้วครับ เพราะเป็นมลภาวะครับแค่ขี่ในเมืองนะครับ เรา เอาโอเคครับใช้ได้อยู่ <coughs> แต่เครื่องมันทนนะครับท่านผู้ชมไม่พังสักที <laughs> สมาสมาจะเสียอะไรภายนอกเลยละครับ นี่ก็จะได้เปลี่ยนตัวนั้นเหมือนกันครับเก็บไว้ก่อนครับ ยังไม่เปลี่ยนครับ นี่เขาว่าอะไรเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรเนี่ย อืม เออเรามาถอดเกลียวดูครับ โอ้อันนี้ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราว่าก่อนครับเดี๋ยว เราประกอบคาร์บูไปประกอบคาร์บูเรเตอร์ไปก่อนครับ หลังคาร์บูเรเตอร์ก็เสร็จไปแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วครับส่วนส่วนที่ประกอบก็ไม่ไม่ยากครับ เราขันน็อตออกยังไงก็ขันเข้าไปอย่างนั้นแหละครับคุณผู้ชม คงจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่า เกรงใจท่านผู้ชมใช้เวลาท่านผู้ชมไปเยอะมากครับแต่ส่วนประกอบอย่างนี้ไม่เป็นไรครับง่ายครับแต่มันจะ มันมันจะยากตรงนี้แหละครับตอนลองล้างนี่แหละครับ ก็จำน็อตจำอะไรเอาครับ ท่านผู้ชม เอาละครับผมหัวเทียนก็เปลี่ยนง่ายครับไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องไม่ต้องทำให้ดูนะครับ <laughs> เปลี่ยนง่ายหัวเทียนนะ อ๋ออยากจะดูหัวเทียนมันเท่ากันหรือเปล่าเหรอเอาเอาเอาดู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  เดี๋ยวดูก็ได้ครับดูก็ได้ ว่าหัวเทียนมันเท่ากันหรือเปล่าเนาะ ว่ามันสเปคเดียวกันหรือเปล่าเนาะ ยี่ห้อหรือยี่ห้อเดนโซ่อ่ะเดนโซ่มามาเปรียบเกลียวครับมาเปรียบเกลียว เปรียบเกลียว ได้ครับในเกลียวมันครับ นี่เกลียวใช้ได้แล้วครับเกลียวนะครับ อ่าเกลียวเท่ากันครับ ถึงว่าเราไปไปไปซื้อร้านที่ ช่างนะครับ แต่ถ้าไปซื้อร้านที่ไม่มีช่างประจำอยู่ร้านไม่ได้นะครับเพราะว่า เพราะหัวเทียนแต่ละแต่ละยี่ห้อ ช่างบอกว่าเกลียวไม่เท่ากันนะครับ ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละครับ <laughs> ผมคิดว่าซื้อทั่วไปผมว่ามันมันสักครู่ผมไม่ได้เอาตัวอย่างไปด้วยนะ พอดีเขาพอดีไปเจอช่างก็เลยว่าอ๋อเขาหยิบมาให้ได้ให้ถูกเหมือนกันเอาเป็นว่าเกลียวเท่ากันนะครับ เกลียวเท่ากันเอาผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เข้าไปเลยครับตรงนี้นะให้ชัวร์ๆไปเลย ไอ้ตัวนี้ก็ล้างล้างไว้ครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดเราไว้สำรองครับแต่มันใช้ได้อยู่นะครับได้ ได้ฉุกเฉินเล็กน้อยครับอย่าอย่าทิ้งครับ เดี๋ยวเราเผาพอพอเผาเสร็จแล้วเราก็ ล้างสะอาดแล้วก็ใส่ในกล่องไว้เป็นเป็นอะไรสำรอง ขันพอตึงมือพอครับ ถ้าขันเยอะเดี๋ยวเกลียวมันจะเสียครับ เอา ทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะประกอบพวกนี้เข้าไปครับ ก็เป็นอันว่า แก้ปัญหาไปครับ ล้างคาร์บูเรเตอร์ เดี๋ยวเราจะพักคลิปไว้แล้วให้ท่านผู้ชมว่า เราประกอบเข้าไปแล้วเขาจะติดไหมจะดีไหมครับเราจะทดสอบอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราขอพักคลิปไปก่อนนะครับจุดไม่สำคัญเราจะพักคลิปไว้เผื่อว่า คลิปมันจะยาวเกินไปครับ เป็นของแถมท้ายคลิปครับคุณผู้ชม ทีแรกว่าจะไม่รีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมก็ ก็กลัวท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจว่า ผมล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วทีนี้เขา รถเขาติดไหมครับพอดีรถรุ่นนี้เขามีสตาร์ทมือครับเดี๋ยวลองดูครับว่า ผมล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วเปลี่ยนหัวเทียนแล้ว เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับสตาร์ทมือนะครับคุณผู้ชมสตาร์ทมือนะครับ ผ่านครับใช้ได้ <laughs> กุญแจนี่ผมเปลี่ยนกุญแจนี่ผมก็เปลี่ยนใหม่ครับ ตรงนี้ซื้อใน ร้านที่เมืองจังหวัดน่านนะครับ ร้อยเก้าสิบ ผมคงจะซื้อร้านในจังหวัดน่านนะครับเพราะว่า สั่ง Lazada ก็ราคาสูสีกันครับ สูสีกันทีนี้ก็ รอนานอีกครับ ไปซื้อไปซื้อมาใส่ปั๊บนี่ ซื้อใส่ตัวเจ้าตัวนั้นนะครับเนี่ยนั่นอีกคันนะครับ เจ้าตัวนั้นก็กำลังปั้มอยู่ครับนั่นก็ได้มาอีกอีกตัวนะครับ รุ่นเดียวกันนี่แหละครับคุณท่านผู้ชมนี่ครับ นี่คิดตันเหมือนกันครับ โอ้นี่มีหม้อกรอง นี่ผมจะใส่หม้อกรองเหมือนกันครับเออผมก็ลืมผมลืมผมลืมวันนี้นี่หม้อกรอง หม้อกรองน้ำมันเดี๋ยวต้องซื้อมาใส่สักสองตัวอันนี้เปลี่ยนใหม่ครับผมลืมใส่ตัวนั้นครับ จริงๆด้วยครับลืมครับลืม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เอาใส่ตัวนี้ลืมใส่เหมือนกันครับ เอาเป็นว่าผมคงล่ำลาแล้วครับเพราะว่า ถือประสบผลสำเร็จแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะ มาดูหม้อกรองอากาศเขาว่าสกปรกไหมครับบอกสกปรกจะล้างครับท่านผู้ชม ไหนๆก็ทำแล้วก็แกะแล้วก็ทำให้ให้หมดเลยผมจะละวันนี้ก็ขอฝากท้ายคลิปไว้เท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ